ความจนทุกคนกลัวมันเหลือเกินค่ะ เธอคนนี้ก็เช่นกัน นุ้ย พิชามน สินกมลเศรษฐ์ จากเด็กสาวธรรมดาเดินทางจากโคราช มุ่งหน้าสู่เมืองกรุงเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้ว เพื่อหวังว่าจะเข้ามาตามล่าหาความฝัน ยกระดับคุณภาพชีวิตของตัวเองและครอบครัวที่เธอรัก เธอตั้งใจเรียนและเมื่อเรียนจบเธอทำทุกอาชีพ เพื่อที่จะพาเธอพ้นจากความจน แต่เส้นทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบค่ะ เธอเคยประสบปัญหาชีวิต กระทั่งเหลือเงินติดตัวเพียง ห้าสิบ บาทมาแล้ว แล้วอะไรล่ะที่ทำให้เธอคนนี้พลิกฟื้นชีวิต กลายเป็นเจ้าของธุรกิจมากมาย ติดตามเรื่องราวของเธอได้ในโรงเรียนเถ้าแก่ อี พี นี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรายการโรงเรียนเถ้าแก่นะคะ รายการที่จะพาทุกคนไปพบกับนักธุรกิจที่จะมาบอกพวกเรา แนะนำพวกเราในการเรียนรู้ที่จะเป็นเถ้าแก่นะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับคุณนุ้ยพิชามนสินกมลเศรษฐ์นะคะ คนนี้เป็นนักธุรกิจหญิงที่เก่งมาก อายุยังน้อย แต่ณปัจจุบันนี้เธอมีทั้งธุรกิจคลินิก ชื่อว่าวารินเอส แล้วก็มีธุรกิจเกี่ยวกับ call center นะคะ ชื่อบริษัท Enrich Enter Group และมีธุรกิจอื่นๆอีกมากมาย เธอคนนี้ประสบความสำเร็จได้อย่างไร และเส้นทางการทำธุรกิจของเธอเป็นยังไง วันนี้เราไปพูดคุยกับเธอกันค่ะ
มันทำให้นุ้ยแบบ ขาดทุนในธุรกิจนะคะ โดยที่การไม่รู้นี่แหละ ก็เป็นหนี้บัตรเครดิตเกือบล้านเกือบล้าน
ค่ะ เริ่มแรกของการทำงานเงินเดือนเท่าไหร่คะ
อุ้ยตอนนั้นเท่าไหร่นะหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาท
ซึ่งจะบอกว่าทุกคนคือเยอะนะสำหรับ
สมัยนั้น
อายุ ยี่สิบเอ็ดปีแล้วเพิ่งเริ่มทำงานอ่ะ
สมัยนั้น
ก็เคยแย่ถึงขนาดไม่มีจะกินไหม
นะคะ มีเงินในมีเงินติดตัวอยู่ห้าสิบบาท เราเห็นแม่เราแบบลำบาก เนี่ยไปทุบกระปุกกระปุกหมูแม่
อืมอืมอืม
อืม ทุบจริงๆนะ <laughs> คือมีเงินอยู่อย่างนั้นนะพันสอง
อ่าฮะ
อ่าพันสอง
แล้วแม่รู้ไหม
แม่รู้ก็คือไปขอแม่
<laughs> ไม่ขอแม่เออเออเออ
ไปขอแม่เลยใช่กลับมาสู้ต่อ
อืมด้วยเงินพันสอง
ใช่อ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ฝนค่ะ
สวัสดีค่ะจริงๆเป็นทางการมากเนาะ
ใช
เออเพราะจริงๆเราแบบเหมือนเป็นพี่น้องกัน
่
เรารู้จักกันมานานมากอะไรเงี้ย
อ่ะค่ะ นานมากใช่ค่ะก็นี่รู้จักพี่ฝนตั้งแต่นี้เพิ่งอายี่สิบเอ็ดนะคะ
ใช่ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดเพิ่งเรียนจบ
เพิ่งเรียนจบใช่เลยตอนนั้นคือค่ะ
ต้องย้อนกลับไปน้องนุ้ยเป็นคนจังหวัดอะไรแล้วแล้วจบด้านไหนมาคะ
คือเดิมเลยนี้เป็นคนโคราชค่ะคือเรียนสาขาบริหารธุรกิจนะคะสาขาการตลาด
อืม อืม ซึ่งซึ่งเริ่มแรกที่เราทำงานตรงสายไหมคะ
เริ่มแรกทำงานตรงสายไหมก็เป็น
เป็น เอ อ
เอีอี อะค่ะก็ใกล้ๆนะก็ใกล้ๆก็ตรงนะอะค่ะก็สามารถเอาวิชาการตลาดที่เราเรียนเนี่ยค่ะมา
เออก็ก็ตรงนะ อืม
adapt กับการขายได้
อืมสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจเนาะจะเห็นว่าน้องนุ้ยมาจากพนักงานประจำจนวันนี้กลายเป็นเจ้าของธุรกิจเยอะมาก
ค่ะ
การข้ามผ่านระหว่างพนักงานประจำมาเป็นเจ้าของธุรกิจอยากให้แชร์ประสบการณ์หน่อยว่าอะไรที่เราตัดสินใจขนาดนั้น
อะไรที่ตัดสินใจในตอนนั้นก็ต้องบอกเลยว่า <laughs> คือเรื่องของรายได้นะคะค่ะเนื่องจากมันไม่เพียงพอกับสิ่งที่เราอยากจะมีชีวิตที่มันดีขึ้นนะคะแต่ก็ต้องย้ำเลยว่านุ้ยไม่ได้บอกว่างานประจำไม่ดีคือคนที่ประสบความสำเร็จกับหน้าที่การงานที่เป็นงานประจำมีเยอะมากนะคะแต่ด้วยตัวนุ้ยเองนะคะคือนุ้ยอยากเป็นเจ้าของธุรกิจ
อืม ค่ะ อืม
นะคะนุ้ยก็เลยก้าวข้ามตรงจุดนั้นมาได้นะคะแล้วก็อยากทำอะไรที่มันเป็นของตัวเอง
เริ่มแรกของการทำงานเงินเดือนเท่าไหร่คะ
อุ้ยตอนนั้นเท่าไหร่นะหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาท
ซึ่งจะบอกว่าทุกคนคือเยอะนะสำหรับ
สมัยนั้น
อายุ ยี่สิบเอ็ดปีแล้วเพิ่งเริ่มทำงานอ่ะก็ถือว่าน้องน้องนุ้ยสตาร์ทเงินเดือนก็ค่อนข้างเยอะแต่ชีไม่พอใจต้องมีอาชีพที่สองไปขายตรงเนาะ
สมัยนั้น อ่าค่ะ อ่าฮะค่ะ ใช่ ใช่ใช่แต่ว่านุ้ยจะบอกว่านุ้ยไม่ได้ประสบความสำเร็จนะคะเพราะว่าคือนุ้ยไม่รู้
อืม
อ่าฮะค่ะมันทำให้นุ้ยแบบขาดทุนในธุรกิจนะคะโดยที่การไม่รู้นี่แหละก็เป็นหนี้บัตรเครดิตเกือบล้านเกือบล้าน
ค่ะ จากธุรกิจขายตรง
ใช่เออเพราะนุ้ยทำไม่เป็น
อืม อ่าฮะ
อ่าฮะค่ะ
สาหัสขนาดไหน
สาหัสมาก คืออะเล่าเล่าเรื่องส่วนตัวนิดนึงแล้วกันนะ คือตอนนั้นนะคะก็มันเป็น <laughs> เขาเรียกว่าจะน่าน่าจะเป็นจเพศเนาะ คือเลิกกับแฟนนะคะค่ะอ่าออกจากงานประจำนะคะ แล้วก็เป็นหนี้บัตรเครดิตนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือมรสุมตอนนั้นคือรู้สึกว่าแบบโอ้โหชีวิตตัวเองแบบแย่มากแบบโลกฉันดำไปหมดเลยทำไมฉันต้องเจอวิกฤตอะไรประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ อืม อืม
แต่ว่าคือสิ่งที่นุ้ยไม่เคยไม่เคยที่จะเอ่ยปากเลยก็คือนุ้ยไม่นุ้ยไม่เคยบอกที่บ้านเลย
อืม
อ่าฮะค่ะคือเพราะว่านุ้ยกลัวเขาจะเป็นทุกข์
อือหือ
อืมพี่ฝนตอนนั้นแบบเครียดมากคือมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เป็นหนี้บัตรเครดิตแล้วก็อ่านุ้ยกลับไปที่บ้านนะคะกลับไปที่โคราชอ่ะโดยไม่รู้โดยไม่มีจุดมุ่งหมายไม่มีเป้าหมายเลยนะพี่ฝนนุ้ยกลับไปที่บ้านนุ้ยกลับไปที่โคราชแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรเออแล้วก็พอดีพี่สาวนุ้ยอะค่ะเขาก็มีเหมือนรับเสื้อผ้ามาขายอะไรเงี้ยแล้วเราก็มีเสื้อผ้าเก่าๆของเราเองด้วยที่แบบเหมือนไปขายของมือสองตามตลาดนะแต่พี่อะค่ะแล้วก็รู้แล้วว่ามันไม่ใช่เลยอะมันไม่ตอบโจทย์เราอะ
อืม อืม อืมอืม ไม่ไม่ใช่ที่ของเรา
ใช่มันไม่ใช่ที่ของเราเลยคือแบบเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ละแบบเนี้ย
อืม อืม
เชื่อไหมว่านุ้ยอะไปทุบกระปุกกระปุกหมูแม่
อืมอืมอืม
พี่ ทุบจริงๆนะ <laughs> คือมีเงินอยู่อย่างนั้นอะพันสอง
อ่าฮะ
อ่าพันสอง
แล้วแม่รู้ไหม
แม่รู้ก็คือไปขอแม่ไปขอแม่เลยใช่กลับมาสู้ต่อ
<laughs> ไม่ขอแม่เออเออเออ อืมด้วยเงินพันสอง
ใช่ ด้วยเงินพันสองตอนนั้น ใจดีแบ่งไปให้แม่
อืม
แบ่งไว้ให้แม่ห้าร้อยเรามีเจ็ดร้อยนะคะเราก็กลับมาสู้
อืม คือเริ่มต้นด้วยอาชีพแรกคืออะไรต่อหมายถึง
กลับมาทำ เอ อี ก่อน
อ๋อทำทำเอเป็นพนักงานประจำก็คือล้มแล้วก็ไปทำ
อ่ะมีโอกาสดีใช่ค่ะ ใช่ใช่
แล้วแล้วเงินหนี้หนึ่งล้านบาทนี่หนูทำยังไงตอนนั้น
คือสิ้นเดือนอ่ะพี่ฝน คือปกติเนี่ยคือแบงก์คนจะเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
อืม
อ่ะนุ้ยก็เหมือนกัน คือนุ้ยเป็นคนหนึ่งที่เข้าไปที่แบงก์ทุกแบงก์เลย
อืม
เพราะว่าเอาเงินจากบัตรเครดิตอันเนี้ยกดมา อ่ะแล้วก็เอาเงินสดเนี่ยไปจ่ายอีกบัตรหนึ่ง
อืม
ตอนนั้นวนอยู่ประมาณ ห้าหกแบงก์อะ
อืม
เงินหมุนของจริง
อืมอืม
อันนี้เขาเรียกว่าเงินหมุนของจริง ก็นั่นแหละทำแบบนั้นอยู่ประมาณสักประมาณเกือบปีอ่าฮะค่ะ
ค่ะ
ประมาณนั้นคือเอาเงินที่ได้จากงานประจำเนี่ยค่ะ มาจ่าย
ปิดบัตรเครดิต
จ่ายบัตรเครดิตจ่ายบัตรเครดิตจ่ายบัตรเครดิต
อืมอืมเคยแย่ถึงขนาดไม่มีจะกินไหม
มีเงินในมีเงินติดตัวอยู่ห้าสิบบาท
โอ้ แล้วแล้วแล้วทำยังไงอะคะทำยังไงถึงแรงใจห้าสิบบาทวันนั้นแล้วมัน มันทำให้เราคือสู้อะไรเงี้ย
ก็อย่างที่บอกเลยว่า คือตอนนั้นเนี่ย เราก็ ใช้ชีวิต อยู่อย่างนี้ไม่ได้แล้ว แต่ว่าด้วยความโชคดีพี่ฝน คือเราทำงานทางสายโฆษณามา
ค่ะ
เราก็พอจะมี connection ของลูกค้าต่างๆนะคะที่
อืม
ที่เชื่อใจในเรานะคะ
ค่ะ
แล้วก็เราก็เลยได้โอกาสที่มีซัพพลายเออร์ที่ดีหรือ partner ที่ดี
ค่ะ
นะคะ มาทำธุรกิจเรื่องเกี่ยวกับป้ายโฆษณาด้วย
ค่ะ
เราก็เลยมาเปิดบริษัทของตัวเอง อายุประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด
ยี่สิบเจ็ดเริ่มมีบริษัทของตัวเองครั้งแรก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
และเป็นหุ้นส่วน
เป็นคนเดียวเป็นเจ้าของคนเจ้าของคนเดียวใช่ค่ะ
เป็นคนเดียวจ้างเจ้าของคนเดียว ทุนก้อนแรกที่ทำบริษัทนี่เท่าไหร่
ทุนก้อนแรกที่ทำบริษัทคือนี่ต้องบอกเลยว่า ก็จะเป็นลักษณะที่เป็นเงินทุนก้อนในเปิดบริษัทไม่กี่หมื่นบาทเอง
ไม่กี่หมื่นจำได้ไหมคะตอนที่เปิดบริษัทครั้งแรกลูกค้ารายแรกที่ซื้อ
อืม ค่ะ
งานของเราเนี่ยมูลค่าเท่าไหร่
ตอนนั้นน่าจะประมาณ สามแสน บาท ประมาณ สามแสน บาท
ดีใจไหม
ดีใจมาก
ถึงนั้นชีวิตเป็นยังไงบ้างพอเปิดบริษัท
ก็เป็นคนไม่หยุดนะคือนุ้ยเห็นทุกอย่างที่เข้ามาเป็นโอกาส
เออ
แต่ว่าคือนุ้ยไม่ได้หยิบทุกอย่างเข้ามาในชีวิตนะพี่
ค่ะ ค่ะ
นุ้ยก็เลือกที่จะหยิบเข้าอะไรเข้ามาในชีวิต แล้วก็ทำมันโฟกัสมันตั้งใจที่จะทำมันนะคะค่ะ
อืม อืมวันนี้เห็นว่าน้องนุ้ยมีธุรกิจอย่างอื่นด้วยมีธุรกิจอะไรบ้างคะ
อ่าใช่ค่ะ ก็พอเราได้อ่ะมีเงินก้อนนึงนะคะเราก็ด้วยความที่เราเป็นคนรักสวยรักงามอยู่แล้วด้วยนะคะ
ค่ะ อืม
เราก็เลยมาทำธุรกิจที่เป็นคลินิก
ค่ะ
เวชกรรมความงาม
ค่ะ
อ่าค่ะ ก็ชื่อว่า อาร์ เอ็น เอส คลินิก
ค่ะ แล้ววารินเอสเป็นยังไงบ้างคะ
ก็วารินเอสคลินิกก็คือผลตอบรับค่อนข้างดีนะคะหลังจากที่เปิดมานะคะ
ค่ะ
แต่ว่าก็นุ้ยก็เจอวิกฤตเหมือนที่ทุกคนเจอนะคะคือตอนนี้ก็ต้องปิดไปก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ แล้วนอกจากตัววารินเอสแล้วน้องนุ้ยทำ Enrich Intergroup อันนี้ล่าสุดที่ทำเป็นเล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นเป็นอะไรอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็เรื่องของ Enrich Intergroup นะคะ ก็อันนี้เรียกว่าเป็นเสริมจากธุรกิจที่เราทำออนไลน์ เราเนี่ยมีฐานลูกค้าอยู่แล้ว
ค่ะ
มีเรื่องของลูกค้าเก่าอยู่แล้ว เราก็เลยมองว่า เอ๊ะ เรื่องของฐานลูกค้าเก่าเนี่ย เราจะเอามาทำอะไรให้มันเกิดมูลค่า หรือเราจะทำอะไรให้แบบลูกค้าจำเราได้เป็นการสร้าง
อืม ค่ะ
ซี อาร์ เอ็ม อะค่ะ คือสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้า
อืม อืม
เราจะทำยังไงให้ตรงเนี้ยมันต่อยอดในธุรกิจเรา ก็เลยเปิดมาเป็น Enrich Intergroup ซึ่งทำเกี่ยวกับเรื่องของการทำ call center
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ telesales
ค่ะ
นะคะ ก็รับเรื่องของแบรนด์ต่างๆที่มีฐานข้อมูลอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ไม่มีคนช่วยอะไรตรงนี้นะคะ
ค่ะ
เราจะเอาตรงจุดนี้ค่ะ มาทำ ซี อาร์ เอ็ม เพิ่ม แล้วก็มา upsell ต่อ
ค่ะ
Grow ตรงนี้ก็คือเรื่องของการทำยอดขายให้กับแบรนด์ต่างๆนะคะแล้วก็เรื่องของการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าให้จดจำแบรนด์
อืม ค่ะ จะบอกว่านอกจากเธอทำ Enrich Intergroup ทำบริษัท เอ พี เอ็น Media ทำคลินิกวารินเอสยังไม่พอค่ะ ตอนนี้เป็นเจ้าของแบรนด์ด้วย ทำเป็นแบรนด์อะไรคะน้องนุ้ย
ก็ทำเป็นแบรนด์คอลลาเจนนะคะอ่ะตัวนี้เลยนะคะ
อ่าฮะเอามาอวดเลย
ก็คือด้วยความที่เราเองรักสวยรักงามอยู่แล้วนะคะ แล้วก็กินของพวกนี้เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ เราก็เลยอ่ะผลิตเองเลยจ้ะ
ค่ะ
ผลิตเองขึ้นมาเลยเพื่อมา
ค่ะ
support ในส่วนของบริษัทด้วยนะคะ
ในการในการทำแบรนด์ของตัวเองนะวันนี้เรามองเป้าหมายไปถึงขนาดไหน
อยากให้เป็นที่รู้จัก
ค่ะ
มากที่สุดในตลาดนะคะก็อยากให้สินค้าตัวเนี้ยคืออยู่ทุกบ้าน
อ่าฮะ เราแบ่งร่างยังไงน้องนุ้ยเพราะว่าทำเยอะมาก
อ่ะ ก็ต้องบอกว่านุ้ยไม่ได้ทำคนเดียวทั้งหมดพี่ฝนนะคะ
ค่ะค่ะ
ก็คือมันต้องมีลูกน้องลูกทีมนะคะ
อ่าฮะ
แล้วก็ทีมงานนะคะ ที่ไว้ใจได้ แล้วก็ช่วยเหลือเราในส่วนของเนื้องานต่างๆนะคะก็คือจะแบ่งงานชัดเจน
ค่ะ แล้วณวันนี้คุณพ่อคุณแม่หรือชีวิตครอบครัวเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าคือตอนนี้พ่อเสียแล้วอ่าเสียตั้งแต่นุ้ยตอนเก้าขวบนะคะ แล้วก็คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวมาตลอดนะคะ
อืม
คือต้องบอกว่าคุณแม่นี่คือเป็นไอดอลของนุ้ยเลยคนหนึ่งนะคะ
อืม
คือเขาแบบดูแลเราตั้งแต่แบบคุณพ่อเสียนะคะ แล้วก็เป็นข้าราชการคนหนึ่งตัวเล็กๆนะคะแล้วก็เกิดวิกฤตด้วยช่วงหนึ่งนะคะ
อืม ค่ะ
ก็คือตอนปี สี่สิบ คือเขาไปทำธุรกิจที่ดินนะคะ แล้วก็ฟองสบู่แตก
ค่ะ
ตอนนั้นก็ทำให้แม่เนี่ยล้มละลายอ่าค่ะ
ค่ะ อืม
แม่ก็มาคุยให้เราฟังว่าที่บ้านเราแย่นะเออที่บ้านเราประสบปัญหานะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ก็เห็นคุณแม่ลำบากมาตลอด เราเห็นแม่เราแบบลำบาก เราก็เลยแบบ ตั้งปณิธานกับตัวเองไว้ด้วย อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งเลยที่สำคัญนะคะสำคัญกับตัวเองแหละ เออ คือ แต่นี้ก็คิดว่าสำคัญกับกับคนอื่นๆด้วยใช่กับทุกๆคนด้วยนะคะ
กับทุกๆคนใช่
คือการที่เราดูแลบุพการีให้ดีนะคะ พระในบ้านนี่แหละสำคัญที่สุดนะคะ ทุกวันนี้คือแบบแม่ happy แม่สบาย
อืม
แม่แบบได้พาแม่ใช่ได้พาแม่ไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ
ภูมิใจ
ได้พาแบบอยากกินอะไรก็กิน อยากทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือรู้สึกว่าวันเนี้ยเราดูแลเขาได้ได้ดีมากๆ
เราฟังบทเรียนนะคะของของน้องนุ้ยมามาทั้งหมดเนาะซึ่งก็จะเห็นว่าเธอผ่านความล้มเหลวผ่านความหวังความฝันจนจนถือว่าวันนี้ก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งอะไรที่เป็นคัมภีร์สำคัญในการที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ
ก็นี่คิดว่า เรื่องของเป้าหมายแล้วก็ความฝันที่ชัดเจนดีกว่านะคะ เพราะว่าคือนุ้ยก็ทำมาหลายธุรกิจนะคะ แล้วก็ นุ้ยเจ็บมาเยอะในสิ่งที่ชัดเจนเลยคือความฝันแล้วก็เป้าหมายนะคะนุ้ยว่า คือนุ้ยทำทุกอย่างด้วยด้วยใจของนุ้ยเองด้วยนะคะ
ซึ่งอยากให้ทุกคนได้มองเป็นแบบอย่างและเอาสิ่งที่น้องนุ้ยแชร์ในวันนี้ค่ะไปพัฒนาตัวเองให้ประสบความสำเร็จและใครอยากเป็นเถ้าแก่นะคะก็สิ่งแรกที่ที่ต้องมีคือความหนักแน่นมีเป้าหมายนะคะ
ค่ะ วันนี้ในสิ่งที่นุ้ยแชร์ไปนะคะนุ้ยก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคน หรือใครที่อยากจะเริ่มต้นธุรกิจนะคะ ก็อาจจะจับในส่วนใดส่วนหนึ่งที่นุ้ยทำมาแล้วนะคะ แล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ แล้วก็นุ้ยขอฝากธุรกิจของนุ้ยไว้ด้วยนะคะนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนุ้ยขอฝากนะคะ รายการโรงเรียนเถ้าแก่ไว้ด้วยนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่ช่อง JJC Family ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องนุ้ยพิชามนมากนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์ในการเป็นเถ้าแก่ของเธอให้เราได้ฟังนะคะวันนี้รายการโรงเรียนเถ้าแก่ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ